ก็วันนี้เราจะมา เอ่อ เปิดกล่องสุ่ม ไม่ใช่กล่องสุ่ม ถุงสุ่ม
ถุงสุ่มอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย เห็นอ่ะ มันเห็นตั้งนานแล้วอ่ะว่ามีอะไรบ้างแหละ
เขาไม่เห็นเลยเนี่ย คือเราต้องปิดตาเลือก
ไม่ใช่ปิดตาเลือก เราจะมารีวิว แกะกันเลยอันแรก อะไรอ่ะ ทุกคนดู ลองแกะกัน
มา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 เขาติดมาแน่นหนาเกินไปปะเนี่ย
ไม่แน่นหนา ไม่แน่นหนา เขาทำกำลังดี อุ้ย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 อย่าพึ่งแกะ
โอ้
ให้เขาดูกัน นี่
โอ้ย
ไว้ตั้งเหมือนเดิมเลย เลือกอันไหนก่อนดี เอาสีอะไรดี
เอาสีชมพู
เราพอใจจะเอาสีเรนโบว์นะ มาลองแกะกันเลย
นี่ก็
อะไรอยู่ข้างบน เอ้ย อยู่ข้างใน แกะเลย
ข้างบนหรือข้างในกันแน่
แกะแกะ ขอเจอแกะกันนะ <laughs>
เออ
แกะให้เขาดูซิว่ามันมีอะไร
อุ๊ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
เขายังแกะไม่ได้เลยเนี่ย
เอ้ยอันนี้เบาๆอ่ะเอ้ยอย่าคิดนะว่าจะหลอก
ขอแกะก่อนนะขอแกะก่อน
แกะไม่ออกใช่ไหมเนี่ย
ห้านาทียังไม่ได้แกะออกเลย
อ่ะแกะของไวรินก่อนเลยก็แล้วกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะพร้อมกัน แกะให้ออกก่อนเป็นแพ็คๆอะสรุปแกะไม่ออกต้องเปลี่ยนอัน อันนี้แกะง่าย อันนี้แกะง่าย อันเมื่อกี้นี่แหละนั่น นี่
อันไหนที่เบามาเกิดเปิดก่อนนะ
เรามาดูอันที่เป็นหน้าตาของน้องก่อนแล้วกันนะ
มา
แกะกันเลย
เลย
สอง แกะแล้ว
เอ้ยอะไร
What is that?
เอ้ย
What's
<laughs> ได้หวีอ่ะ
that? อีสับโปงโป่งโป่งอันนี้อะไรก่อน
อันนี้โยโย่ อันนี้ของเวเลนคือหวี
เอออันนี้ลูก ลูกอันเนี้ย ลูกอันเนี้ย ดูดูดู ให้ทุกคนดูค่ะ เนี่ยลูกอันเนี้ยที่มันหมุน มันต้องหมุนหมุน อย่างนี้
ของอุลินเอาไปใช้อะไรได้เลย
อืม
<laughs> แล้วก็เราก็จะได้ช้อนมาด้วย
ก็ช้อนเอาไว้ตักขนม
เอาวางไว้ตรงนี้นะ เอารวมกันไว้ เอารวมกันไว้ในนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของตัวเองเอาวางไว้ในไข่ของตัวเองเลย
เปิด
โคเบลินได้หวีหรอ
ใช่
ได้หวีกับช้อนเหมือนกัน โอ้เจ็บ แหลมเกิน
ไหน
เอ้า มันหักนี่หว่า
เออ
ว่าตายเฮล เก็บเลย
เก็บตรงนี้
โอเค อันต่อไป ก็คือจะเป็น
เอ้ยเอาตังค์ตรงนี้เลย
<laughs> ก็คือจะเป็นอันที่แบบเป็นอันข้างหลังอะ รู้เลยว่าช็อกโกแลต ตรงนี้ทำไมมันแกะไม่ออกอะ
ปัญหามันเริ่มอีก
นี่ไงเฉลิมฉลองให้พระเจ้าอยู่หัว
นี่ไง
สลุดกันตุ้มตำตุ้มตำ
ไม่ใช่
มาเจ้าหวีเจ้าออกโล
ไพลินเอาหวีไปจิ้มกับขนมแล้วมันก็ยิ่งหักเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ ขอลองใช้บ้างนะ พังก็พังแหละ Thank you ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเราจะมาทำภารกิจก็คือแกะทุกอันยกเว้นแกะช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเอาเก็บไว้ก่อน แต่อยากได้ของเล่น โอเค อันนี้เอาไว้กินนะ อันนี้กินก่อน ที่เหลือไว้กิน <laughs> แล้วก็ใช้ช้อนที่เราได้มา ช้อนจิ๋วมากเลยอะ เนี่ยตัก ตัก ตัก ตักขนมปังไม่ได้เนี่ย นี่ โอ้
นี่นะครับช้อน อมแล้วก็วางไว้
ช้อนคือแบนมากอ่ะ
ช้อนวางไว้ก่อนค่ะแล้วเราก็จะกินขนมปังก่อนช็อกโกแลต นะคะ
เหมือน
ดูทุกคนดูลาก่อนกินขนมปัง
ใจนะเขามาชวนไปไม่ไปหรอกนะแต่ซื้อมาเต็มเลยไอ้โจ้มันเก็บไว้กินได้แต่ว่าเป็นคนแบบ
เฮ้ย
เสียงกรอบมากเลย มา
ไลฟ์สดไปให้ใครดูเธอ เธอไลฟ์สดแล้วมีคน
เป็นไงดังไหม
ยังกินไม่หมดแต่เอาวางไว้ก่อน เอาช้อนเก็บละ
พอใจเดินไปหยิบส้มบนโต๊ะในครัวมา
อร่อย
แล้วเอาไปทิ้ง
เยอะมาก
ว้าวเยอะมาก
ไม่ใช่แกะวันเดียวหมดนะ
เราจะมานับนะคะ
ถ้าแกะวันเดียวหมดจะโดนนะ
ว่ามีกี่อัน อันที่หนึ่ง หนึ่ง
มึงแม่งยอมแกะ
สอง
สองสาม
สาม สี
สี่่ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
สิบ
แล้วก
สิบ็เอ็ดสิบสอง
สิบ สิบเอ็ดเฮ้ยมีสิบสองอันเลย มีแต่วันนี้เราอ่ะจะแกะแค่สี่อันก่อนนะเพราะแม่ไม่ให้แกะหมด มาเลือกสีกันแต่ว่าเราจะหลับตาเลือก
ทำไมอ่ะ อยากได้สีฟ้า
เอาใหม่มา ตาไปดินก่อนนะคะ ไม่เดี๋ยวฉันปิดตาให้นะคะอย่าค่ะอย่าอย่านะคะอย่าพึ่งค่ะ
โอ้ยก็อยากได้สีฟ้า
อือฮึเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เลือกเลยค่ะ เดี๋ยวสลับให้ค่ะ ได้สีม่วงนะคะอ้าว
อืม
ต่อไปตาประใจ พลินปิดตาประใจ ปิดตา
ต้มนี้มันเหนียวว่ะแกะไป กัดไม่ขาด
ไม่เอาอะเอาสีส้ม
ต้องกินต้องกินต้องเนื้อ
เฮ้ย
แล้ว แต่เราอะเลือกเองใช่ไหมเราก็ให้ไพลินวันนี้บ้าง แกะห้าอันดีกว่าแกะห้าอันดีกว่าเราจะแกะให้ครบสี่เลยดีกว่า แกะให้ครบสี่เลยดีกว่าเดี๋ยวไพลินแกะวันพรุ่งนี้ต่อ แกะให้ครบสี่ก่อน สีส้ม สีม่วง มันจะมีสามสีนะคะ เอ่อโอเคแกะกันเลย เหมือนเดิมแกะไม่ออก ป่าวันนี้แกะออก แกะออกมาก แกะออกมาก
หาย
โอ้ แกะเลยแล้ว
เนื้อเนี่ยพระอาทิตย์นั่งตกไปหมดเลย
เอาอันด้านหน้าก่อนของเล่น
ไหน
แดงแดงเลย
ตกไปหมดแล้ว
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยแกะ
ว่าร้อนเลยออกตัว
แกะขนมมากิน
แกะอัน
เฮ้ยมันดังมาก
แกะ
ได้กินไหม
ก่อนน้ำเนี่ยน้ำแทบไม่เหลือแล้วเนี่ย
แกะไม่ออก
เนื้อ ฝนก็ไม่ตก
เนี่ยแกะออกแล้วเอ้ยได้หวี แต่มีหวีแบบไม่หัก โชคดีอยู่
ไปออกไปหน้าบ้านไป
เก็บ ครับ
หน้าบ้านลมเย็นอยู่
อื ม
โอเค ต่อไปสีม่วงของไพลินแกะเลย
ไปนั่งเก้าอี้
มา
เอีย
แม่นั่งดูว่า
อุ้ย
นี่ไงแกะได้แล้วได้อะไรอ่ะ
ตึง เออตึงหลัง
เอ้ย
เฮ้ยได้แหวน
ว้าว
มันใช่แหวนนั่นน่ะให้ทุกคนดู
อ่ะ ดูมีแหวนสองอันนะ
อยากรู้ว่ามันเรืองแสงหรือเปล่า
ไม่เรืองแสง
ไม่เรืองแสง
ไปเลย โอเค ไปรีวิวอันต่อไปกันค่ะ
ว้า
ว้ายปิดปิด
ทุกคนเสร็จแล้วเราจะมาเป่าลูกโป่งกันนะคะ
แต่ขอ
ฉันอะไม่เอาหวีเพราะว่าฉันฉันอยากได้แหวนฉันไม่ฉันสวย
ไปเอาไปทิ้งเลย
คนมันสวยเลิศ ทุกคนในระหว่างที่วางใจนะคะเป็นถึงแถบเอากินรีวิวก่อนอ่ะ นี่นะคะ
กินเร็วๆ จะรีวิวอันต่อไปแล้วค่ะ
เออรีวิวอันต่อไปค่ะ ไป
กันเลยออกไปอ่ะอันต่อไป
มา
อะไรอะอมยิ้มกังหันผลไม้รวมแกะอะเฮ้ยหมาเหรอว้ายโอ้ย
เงาเมียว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 
เยอะมากค่ะ
วาย
ให้ดูกันหนู
เปิดกล่องขนมสวรรค์แตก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 มาแกะกันเลย วิธีแกะของง่ายนะ
แกะกัน อันนี้ อันนี้เขาบอกว่ารสส้มบวกรสองุ่นเท่ากับ เออ น้ำส้มมั้ง รสแอปเปิลเขียวกับ เออ สตรอเบอรี่
เป็นไอติมสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลเขียว
แล้วน้ำองุ่นกับ
อุ้ย
น้ำองุ่นกับบลูเบอร์รี่กลายเป็นน้ำมะนาว
ป๋า
เออ สับปะรดกับสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอร์รี่เป็นไอติมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่บวกสับปะรดบวก เออ ทุกคนเราจะมาลองทุกอันเลย เดี๋ยวของไพลินก็คือรสส้มกับรสองุ่น เฮ้ย เอาแน่ เอาแน่ ลองลองจะหมุนดูไหม ไม่หมุน <laughs> นี่ จะให้ไพลินลองรสองุ่นกับรสเออส้มอะนะ รสองุ่นกับรสส้ม
รสองุ่นกับรสส้ม
องุ่นกับส้มครับกัดไม่ออก เฮ้ย เฮ้ยอักไพลินบอกตายแล้ว
ด้วย
เร็วๆ
เลือดติดอืม
เออรสองุ่นรสรสส้มรสส้มรสส้ม เป็นไง
ไปเลยเจ็บ
รสองุ่นกับรสส้มเป็นน้ำส้มปะเหมือนปะ เคี้ยวกรอบกับกรอบกับเหมือนปะไม่เหมือนเหรอ อันต่อไปนะแอปเปิลเขียวกับสตรอเบอรี่
อืมแอปเปิ้ลเขียว
คิดว่าแอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียว เดี๋ยวนะ เออแอปเปิลเขียว
อันนี้มันใส่เงิน
น่าจะอันนี้นะแอปเปิลเขียว
อืม
แอปเปิลเขียวอันนี้ แอปเปิลเขียวกับสตรอเบอรี่ กินเลย
เคี้ยวอยู
ให้แต่ไพลินกินอ่ะเราไม่กินบ้างเลยเดี๋ยวทุกคนบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมากินด้วยเหมือนกันค่ะ
่ พอใจนะจะต้องกินรส สีเอ่อรส
อยากกินองุ่นกับบลูเบอร์รี่อ่ะอยากกินรสมะนาว
อยากกิน รสมะนาวเด้อ
ก็กินดิ แต่ขอลองชิมก่อน เฮ้ย รสสตรอเบอรี่เหมือนยา เหมือนยาเลยอะ ไหน รสองุ่น เหมือนโยโย่ สีฟ้าของบลินกับสีฟ้าของใจไม่เหมือนกันเลยอะ คนดู สีฟ้าของบลินจะออกเขียวๆของเราจะออกแบบเนี้ยฟ้าฟ้า
อืม
มันปีโป้กรอบรสอันเนี้ย รสบลูเบอร์รี่อ่ะ อืม รสส้ม ก็เหมือนลูกอมทั่วไปอะ
อืมพอใจพอใจพอดีอยากให้พอใจลองรสเนี้ย
โอ้โห รสแอปเปิ้ลเขียวเหมือนกินใบไม้จริงๆ
เนี่ยอันนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นจะ ท
Pineapple and strawberry and and blueberry เอ้า ว่าแต่ ออม ของแต่ละคนจะไม่มีรสให้เท่ากันเหรอ ออม
พอใจอ่ะ
อืมเอ้า ของเรามีรสส้มแต่ว่าไม่มีรส เออสับปะรดอะรสสับปะรด มันไม่มีอะ ของบางคนจะไม่มีรสสับปะรดของบางคนจะไม่มีรสอะไรนะ
สวัสดีครับอ่ะไปสวัสดีตาอย่าง
อันที่ไม่ชอบที่สุดก็คือรสเออนี้กับอันเนี้ย
พ่อมีกับข้าวอะไรยังอ่ะ
พอเลย
ทุกคนเราชอบรส
กินข้าวไว้ยังล่ะพ่อกินข้าวไว้ยัง
รสที่ชอบที่สุดน่ะเหรอ รสที่เราชอบที่สุดของพอใจก็คือ
ข้าวห่อเออ
เออกินเถอะพ่อไม่เป็นไร
พอกินหรือเปล่าพอพ่อพอกินเปล่า
รสองุ่นกับรสอันเนี้ยบลูเบอร์รี่อร่อยที่สุดแล้วว่า เราจะมาลองทำตามกับแบบนี้
ลินรสชอบรสนี้ที่สุดแล้วก็ชอบรสนี้ด้วย
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าตลาด
จะเอาโลเอาองุ่นกับบลูเบอร์รี่หรอกันจะได้หรือเปล่า เขาบอกว่าองุ่นกับบลูเบอร์รี่จะเป็นน้ำมะนาว <laughs> ยังไม่ได้อะ โอ้ยเหนียว
อืม
ไม่น่าอมไปก่อนเลย อืมบลูเบอร์รี่ องุ่น เฮ้ย มัน มันไม่เหมือนแต่ว่ามันอร่อย <laughs>
มันยกลง
สูตรอันนี้เชื่อไม่ได้นะทุกคนมันไม่เหมือน
อืม
กินปกติดีกว่า
เอ้า ฟาดทิ้งเลย
<laughs>
คนห้ามอย่าไปเชื่ออะไรนะ
อืม
กินแล้วไม่เหมือน
โอ้ย อันนึงเป็นกลางถังไม่งั้นกินตาย
รู้แล้วทำไมสีสวยใส่สีผสมอาหาร
อืม
กินแค่สองอันพอดีกว่า อย่าบอกนะว่ารสชาติเหมือนอะไร บอกไปหรือยังอะว่ารสชาติเหมือนอะไร ก็คือ รสแรกรสบลูเบอร์รี่ อร่อย ชอบที่สุดแต่ว่าไม่รู้รสชาติเหมือนอะไร
เฮ้ยได้ของเล่นกันหันมาอย่างน้อยก็ดี
ต่อไปก็คือ
ไปล้างก่อน
รสองุ่นรสองุ่นก็เหมือนโยโย่เนาะ
แม่ล้างก่อนนะ ล้างมือ
รสสตรอเบอรี่เหมือนยา ยาสตรอเบอรี่อ่ะ เหมือนจริงๆรส อืม รสแอปเปิ้ลเขียวไม่ชอบอ่ะ ไม่เหมือนกินใบไม้จริงๆอ่ะ
อะไรอีกัน ฮะ
รสส้มก็เหมือนยาด้วย
ใจมาดูนี่ดิ
เอาไปให้เวลินกินดีกว่าไม่ชอบเลย
ใจมาดู
กินแค่สองสีนี่แหละ
เออร้าน
ใจมาดูนี่หน่อย
ย่างเมื่อวาน
อืม
เอ๊ะ
แต่ว่าอยากลองก็คือแบบรสสตรอเบอรี่กับรสสับปะรดแล้วก็รสองุ่นแล้วก็รสส้มอะอยากลอง ก็คือทั้งสี่สี่อันเลยอะ รวมกันแล้วจะเป็นยังไง ไปดูภาคสอง